เอามาสู่ในช่วงของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่นะครับต่อในช่วงนี้เราจะเชิญศิลปินเนี่ยมาพูดคุยกันในรายการเป็นศิลปินพื้นบ้านจากแขนงต่างๆมาพูดคุยกันให้ความรู้เราได้ดูได้รู้ไปด้วย
ครับ ครับ
ความรู้เนี่ยอยู่ในตำรับตำราเยอะแยะมากมายแต่รู้ที่เนี่ยรู้จากปากครูเลย
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเป็นศิลปินทางภาคใต้นะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังตะลุง
ครับ โอ้
ถ้าพูดถึงหนังตะลุงนะฮะอาจารย์ท่านนี้ไปที่ไหนใครๆก็รู้จัก
ครับ
ท่านร้องเองเชิดเองแกะหนังตะลุงเองพบกับอาจารย์ท่านนี้เลยดีกว่าครับพบกับอาจารย์สงวนศิลป์แก้วทองจากคณะหนังตะลุงสงวนศิลป์ศิษย์ยกสั้นครับ
เชิญครับ ครู
อาจารย์ครับครูครับครูครับ
สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับให้ครูขึ้นข้างบน
โอเค
อันนี้ครูขึ้นนะครับไม่ใช่ขึ้นครูนะฮะ
อาจารย์สงวนศิลป์แก้วทอง ครูหนังตะลุงชื่อดังจากจังหวัดสงขลา เติบโตมาในคณะหนังตะลุงของปู่และย่า เริ่มหัดเล่นหนังตะลุงตั้งแต่อายุ 18 ปี และทุ่มเททั้งชีวิตให้กับหนังตะลุงจนถึงปัจจุบัน นอกจากจะเป็นนายหนังตะลุงแล้ว อาจารย์ยังเป็นครูสอนแกะรูปหนัง สอนร้องเพลง สอนเชิด ให้กับลูกศิษย์ลูกหาอีกมากมาย วันนี้อาจารย์จะพาหนังตะลุงตัวไหนมาพบกับสามน้า เชิญชมได้เลยครับ
คือว่าอาจารย์นี่พอได้ข่าวว่าทางทีมงานก็โทรไปหาอาจารย์อยากให้อาจารย์มาเผยแพร่ศิลปะทางภาคใต้
เนี่ยตอนโทรไปบอกว่าให้มาที่เวิร์กพอยต์ทีมงานก็บอกครูให้มาที่เวิร์กพอยต์นะครับครูเขาบอกว่ามันเป็นร้านอาหารหรือเป็นห้างล่ะเวิร์กพอยต์อ่ะ
โรงแรม
หรือเป็นโรงแรมล่ะ อายุเท่าไหร่นะครูเริ่มเชิดหนังตะลุง
อายุ18 ปี
18 ปี
ว้าย 18 ปีทำไมแก่จังอาจารย์
ครับ
เฮ้ย
ยังตอนเริ่ม
ตอนเริ่มเลย
เชิดตัวอะไรก่อนฮะ
เชิดก็คือครูฤาษี
โอ้พ่อแก่เนี่ย
ฤาษีเป็นพ่อแก่
ศิลปินเราจะเรียกพ่อแก่นะก็คือฤาษีนี่แหละฮะนะแล้วก็บางทีพ่อแก่ตามที่บูชากันตามต่างๆก็จะมีแค่เศียรอย่างเดียวแต่นี่เต็มองค์เลย
ครับผม
เต็มองเลยเนี่ย
เต็มองค์เลยครับ
อันนี้คือเชิดเป็นตัวแรก
ตัวแรก
ร้องด้วยป่ะเชิด
ไม่ฤาษีไม่ร้อง
ไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้อง
เอาเหรอ
คือว่าเป็นครู ไม่มีการร้อง
พ่อแก่เนี่ยเชิดตอนไหนหรือว่าก่อนจะเริ่มเรื่อง
คือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของหนังตะลุงต้นฉบับเลยถ้าหนังตะลุงไม่มีพ่อแก่นี่คือว่าไม่จริง
ไม่มีครูบาอาจารย์
ไม่มีครูบาอาจารย์
ก่อนจะเริ่มแสดง
เริ่มจะแดงต้องฤาษีก่อน
ก็เรียก
ฤาษีก่อนเลยเบิกลง
พ่อแก่ก่อน
ว่าเป็นการไหว้ครู
ไหว้ครู
อ๋อ
แล้วอยากจะรู้ไอ้ความสำคัญของหนังตะลุงเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ
มันสำคัญของหนังตะลุงอยู่ที่ตัวตลก
อ๋อ
มันควรเสฮะ
ลิเกก็ต้องมีตลกตลกใช่ไหม
มีโจ๊กเขาเรียกโจ๊ก
หนังทั่วไปก็ตัวตลก
ตัวตลก
อะไรพวกเนี้ยตัวตลก
ใช่ใช่ใช่
หนังตะลุงก็เป็นตัวตลก
หนังตลกมีตัวตลกกี่ตัวฮะ
มันมีไอ้หนูนุ้ยไอ้เท่งแล้วมีหลายหลายหลาก
หนูนุ้ยก็คือตัวตลกที่มีบุคลิกซื่อแกมโง่ ทุกคณะมีประจำโรง เท่งคือตัวหนังที่ชอบพูดตลกพูดจาโผงผาง ขวานผ่าซากทุกคณะก็มีประจำโรงเช่นกัน ยอดทองเป็นตัวตลกที่เจ้าชู้ด้วยบุคลิกนี้ทำให้ผู้ชมชื่นชอบครับ
สวัสดีเต่งเหรอ
อันนั้นนะ
นี่สำเนียง
อ๋อ
ภาษาใต้
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดี นายง
อ๋อนี่หนูนุ้ยมาจากไหนครับ
มาจากสงขลาครับ
อ๋อมารถอะไรครับเนี่ย
มารถไฟครับ
โอ้ มารถไฟด้วย
ไฟ
ภาษาใต้
อาจารย์ครับคือว่าการที่จะพากย์หนังตะลุงเนี่ยจะต้องพากย์ภาษาใต้อย่างเดียวใช่ไหม
ครับ ตอนเราตลกเนี่ยต้องภาคภาษาใต้ไม่นั้นมันไม่ตลกคำ
อ๋อ
อ๋อ
ผวน
แล้ว
แล้วเรามีภาษากลางบ้างไหมที่ไปแสดงมาใช่ไหมฮะ
มันมีแต่ว่าพูดภาษากลางมันไม่ขำ
อ๋อเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของทางใต้สำเนียงก็ต้องทางใต้
ของทางใต้ อันนี้
ไอ้แท่งเจอกันนุ้ยอ่ะ
ไอ้เจ๋ง มึงมานี่มาใจวันนี้
เอา
มาวัวก้อยก็ชนมาเลยอ่ะมาดุมๆมาป้าเด็กมากันแล้วมาถึงเดี๋ยววัวก้อยว่าหรือมังไงเจ๋ง มาเอ็นจานช่วยเปย์ดูดูโย่เจ้าช่วยเปย์เลย
บอกว่าที่แรกจะมาคนเดียวมาไม่ได้เลยพาเด็กมาด้วย
ลูกเขา
ป้าเจ๊กมาการ
อ๋อ
เนี่ยสำเนียง
อ๋อ
นี่ตอกเองทำเองหมดเลยนะฮะ
ทำเองหมดเอง
แกะเองแกะหนังเองร้องเองเชิด
โอ้
ร้องเองชื่อเอง
เอง
บทเชิดที่ใส่จังหวะด้วยอะไรที่มันสนุกสนุกมีไหม
มี ผมไม่ยอดทองแล้วต้องรักสมัครสมาน เมื่อจัดการในวันนี้ที่เวิร์กพอยดีนักนะ
โอ้สนุก
เห็นสาวสาวช่วยที่ได้มาดูหน้าตาเจมจอย
ติ๊ก
ร้อยจริงๆ
โอ้โหภาษาใต้เขาบอกว่าอะไรอะไรนะอยากรู้ว่าฝรั่งเขาเรียกว่าอะไร
ร้อยจริงๆด้วย
ฝรั่งชมพู่
เหรอ
อ๋อเหรอ
ลูกฝรั่งเนี่ยนะฝรั่งที่กินเนี่ยนะ
ชมพู่
แล้ว
นั่นแหละ
ชมพู่ล่ะครับ
แล้วชมพู่
ก็เรียกน้ำดอกไม้
เอา
อ้าว
ฝรั่งเรียกชมพู่
ชมพู่
ถ้าชมพู่เรียก
น้ำดอกไม้
น้ำดอก
แล้วถ้ามะม่วงน้ำดอกไม้เรียก
ก็มะม่วงไงดิ
ถ้าไปซื้อฝรั่งกับชมพู่จะบอกเขาไง
ก็บอกซื้อฝรั่งและชมพู่
แค่นี้
อ้าว
แล้วน้ำดอกไม้อะ
ซื้อชมพู่ครับ
เอาแล้ว
จานงง
ซื้อชมพู่
เอางี้เดี๋ยวอาจารย์ผมขอถามหน่อย คนไทยภาคกลางเรียกกะปิถ้าใต้เรียก
เคย
ถ้ากินข้าวคลุกกะปิ
กินข้าวคลุกเคย
เคยกินข้าวคลุกกะปิเคยหรือไม่เคย
เคย
อ๋อ
โอ้โหวันนี้สนุกสนานแล้วก็ได้รู้สิ่งที่เราเองเราก็ไม่รู้
ใช่
ว่าหนังตะลุงเนี่ยมีเทคนิคหรือว่ามีอะไรบ้างเขาเล่นกันยังไงวันนี้ได้รู้จากคุณครู
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์สงวนศิลป์แก้วทองจากคณะหนังตะลุงสงวนศิลป์ศิษย์ยกสั้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับครูครับขอบคุณมากๆเลยครับความสนุกสนานยังรอเราอยู่ในช่วงหน้ากับจำอวดหน้าจอ เอามีคำถามอะไรถามลุงโย่ง